สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ตุ๊กมาชวนเที่ยววัดกันค่ะ วันนี้มาเที่ยววัดนาริตะซังค่ะ มาดูกันว่าช่วงโควิดแบบนี้บรรยากาศในวัดจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ ถึงลานจอดรถแล้วค่ะ ค่าจอดรถ แปดร้อย เยนต่อคัน ก็จะมีอุโมงค์ให้เดินเข้าไปในวัดอย่างนี้นะคะ เชื่อมระหว่างตรงที่ลานจอดรถแล้วก็เข้าไปในวัดนะคะ อันนี้เดินเข้ามาข้างในแล้วค่ะ บริเวณในวัดก็จะดูเงียบๆหน่อยเพราะว่าไม่มีชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเพราะว่าไม่มีเที่ยวบินแล้วนะคะ คนที่มาเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนต่างชาติที่พำนักอยู่ในญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะอันนี้บริเวณหน้าวัดก็จะเป็นให้บูชาเครื่องรางต่างๆค่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปล้างมือก่อนเข้าวัดนะคะ มันเป็นธรรมเนียมก่อนที่ธรรมเนียมของวัดญี่ปุ่นเหมือนทุกวัดเลยนะคะ เหมือนเราจะเข้าวัดต้องล้างมือก่อน ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ตามธรรมเนียมจริงๆก็คือต้องตักน้ำใส่กระบวย แล้วก็ราดมือซ้าย ราดมือขวา แล้วก็บ้วนปากนะคะ แต่ว่าในยุคตอนนี้มันมีโควิดก็เลยคิดว่าไม่เหมาะที่จะบ้วนปากกันนะคะ หลังจากที่เราล้างมือเสร็จแล้วก็เดินตรงขึ้นไปก็จะมีทางขึ้นประตูวัดนะคะ สังเกตก็จะมีโคมแดงๆอยู่ตรงหน้าประตูนี้เลยค่ะ ค่ะมาถึงอีกจุดสำคัญจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดที่เราต้องเอ่อวางธูปลงไปแล้วก็ ปัดควันธูปเข้าหาตัวนะคะ
โอเค
พิธีกรรมนี้ก็คือเหมือนเอาสิ่งดีๆเข้าหาตัวนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงประมาณนี้นะคะเป็นความเชื่อนะคะส่วนใหญ่ในวัดทุกวัดของญี่ปุ่นก็จะมีแบบนี้อะค่ะ อันนี้เราก็จะเดินมาถึงตัวของ วิหารแล้วนะคะในวิหารก็จะเป็นห้องโถงซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของเทพเจ้าเอาไว้ทำพิธีกรรมทางศาสนา
あ、もうとっとっと。うん、入れて。はい、いいよ、いいよ。
แล้วก็ส่วนในด้านหน้านี้นะคะเราก็จะมาไหว้ขอพรกัน
はい。
ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบ จำหน่ายเครื่องรางต่างๆค่ะ ค่ะพอเราไหว้พระขอพรเสร็จแล้วข้างหลังของตัววิหารนี้ก็จะเป็นเหมือนสวน ให้เดินพักผ่อนหย่อนใจประมาณเนี้ยค่ะร่มรื่นมากๆ ตรงนี้ได้ยินเสียงน้ำไหมคะใช่แล้วค่ะมีน้ำตกเล็กๆอยู่ตรงนี้ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ วัดนาริตะนี่มีประวัติยาวนานเกินกว่าพันปีมาแล้วนะคะ แน่นอนว่าธรรมชาติก็ต้องดูร่มรื่นแล้วก็ดูขลังมากๆเลยค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อนจนเกินไป แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ไม่เยอะมากค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มีเวลาไม่มากนักก็เลยแบบเดินไม่ได้ทั่ววัดนะคะ จริงๆแล้ววัดนาริตะเนี่ยกว้างกว่านี้มาก แล้วก็ ตอนที่ไม่มีโควิดนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะมาก เพราะว่าอยู่ใกล้สนามบินนาริตะ แค่เดินทางแค่สิบกว่านาทีเอง ค่ะ คราวหน้าถ้าแม่ตุ๊กไปเที่ยวที่ไหนอีก หรือไปสถานที่ที่น่าสนใจ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะถ่ายมาลงให้เพื่อนๆดู พอได้หายคิดถึงญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใครที่ รอมาก็หวังว่า โคโรนาจะหมดลงอีกไม่นานนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน แล้วส่วนใครที่ไม่เคยมา แม่ตุ๊กอยากให้วัดนาริตะนี้เป็นตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆมาขอพรกันนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ